สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมต๋องเทิดไทยต๋องเทียนทองนะฮะใน มันมีใน Facebook ถ้าคนติดตามหรือ search ไปในช่องทาง YouTube ก็ได้อันนี้ฝากนะครับ ก็ ผมอยู่ที่บ้านโคกสะอาดตำบลโชคเหนืออำเภอลำดวนสุรินทร์นี่เองครับ YouTube ก็เหมือนชื่อ Facebook เลยครับ ฝากกด Subscribe ฝากติดตามดูนะครับคือไม่เพิ่งทำ
ครับผม
ไม่ได้มีคลิปมีอะไรเยอะก็คือ
<laughs>
พยายามเอาไลฟ์สไตล์ของการเลี้ยงวัวตัวเองของคนแถวๆนี้ เพราะผมไม่ได้ไปไหน
ครับผม ครับ
นะครับ
ฝากติดตามช่องของคุณต๋องด้วยนะครับผม
0885947811 เพราะว่ามีทั้งเรื่องอาหารวัว
ครับผม
ตะข่ายสายฟางที่ถักเองตั้งแต่เมื่อ 3 ปีที่แล้ว น่าจะเจ้าแรกๆของการตะข่ายสายฟาง
มีส่งมีอะไรไหมครับหัวหาร
หัวอาหาร ไม่ได้มีส่งครับ เพราะว่าเราไม่ได้ บวกกำไร
ครับผม
ที่มันเยอะคือถ้าส่งได้ถ้าขอค่าน้ำมัน
ครับ ครับ
แต่ว่าอาหารที่ขายมันก็มีอยู่ทั่วไป สามารถก็ยี่ห้อที่ผมขายก็สามารถซื้อได้ตามอำเภอตามอะไรทุกที่แหละครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าละแวกใกล้เคียงตำบลโชคเหนือตำบลตะปิงเตีย ก็แวะมาอุดหนุนผมที่ร้านได้ครับผมเลี้ยงวัวมาประมาณ7 ปี 6-7 ปีได้
6-7 ปีได้นะครับผม
ครับการจากความล้มเหลวจาก ความสำเร็จส่วนใหญ่เวลาคนจะบอกเราจะพูดถึงแต่ความสำเร็จใน
ครับผม
success ในสิ่งที่เราทำแต่ในเรื่องที่แย่ๆไม่ค่อยมีใคร
ใช่ครับ
ออกมาพูด
ครับผม
เพราะว่าผมเห็นใน Facebook อ่ะคนส่วนใหญ่ที่เลี้ยงวัวก็มักจะอ่านสิ่งที่มันแบบสวยงาม
ใช่
สวยงามแบบ ต้องสำเร็จต้องได้ลูกปีละตัวนะวัวต้องคลอดเองต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องกำไรลูกออกมา3
ครับผม
เดือนได้ผสมได้ลูกปีละตัวต้องมีหญ้าแต่สิ่งที่เราจะเจอ มันเขาเป็นสิ่งมีชีวิต
ครับผม
ฉะนั้น เรากำหนดกฎเกณฑ์อะไรข้างในเขาไม่ได้ เราได้แค่จัดการให้มันดีที่สุดเท่าที่ เราจะทำได้ ผมเป็นคนดื้อผมบอกตรงผมเป็นคนดื้อแล้ว ผมแค่มีเงินแล้วผมสร้างโรงเรือนแล้วผมก็ซื้อวัวเลย
ครับสุดยอดมาก
ผมไม่มีหญ้า ผมไม่มีฟาง
<laughs>
ผมได้วัวมาปุ๊บผมต้องไปหาซื้อฟาง
ครับผม
ผมไม่เคยมีวัวมาก่อนในชีวิตอ่ะ เวลาเจอฟางเขาเห็นเรามือใหม่เขาขายให้ทั้งที่ฟาง ขี้เหร่ คำว่าฟางขี้เหร่ก็คือฟางมีหญ้าแข็งๆวัวมาไม่ค่อยกิน
ครับผม มีทั้งตอซังอะไรประมาณนี้
มีหมด ฟางที่เขาเหมือนมันโดนน้ำฝนที่หยดตามรูของเขาอ่ะ
ครับผม
เอามาวัวก็ไม่ค่อยกิน
ครับ
เสร็จแล้วซื้อวัวมาเราก็ซื้อวัวอ้วนๆมา แล้วมันก็ผอม
อืม
ไอ้นี้พูดถึงในการให้อาหารก่อน
คือเรายังเลี้ยงไม่เป็นใช่ไหม
เราเลี้ยงไม่เป็นทีนี้หญ้า ผมก็ยังไม่มีหญ้าผมก็ให้ฟางอาหาร
ครับ
แล้วผมรู้สึกว่าทำยังไงดีให้วัวเราอ้วนผมก็คิดว่าอาหารวัวนี่แหละ อาหารข้นที่เราเรียกหัวอาหารนี่แหละมันจะทำให้อ้วน
ครับผม
ผมก็ให้อาหารวัววันละกระสอบวัวตอนนั้นมีประมาณ10กว่าตัวผมให้วันละกระสอบผมคิดว่าวัวเราอ้วนแน่ๆจริงๆอ่ะมันไม่ใช่
ไม่ใช่
พอเราเรียนรู้ไปเราจะรู้สึกว่า อาหารข้นกับอาหารหยาบมันต้อง สมดุลกันมันต้องแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมันต้องพอเหมาะ
ครับ
ฉะนั้นการกินอาหารข้นอย่างเดียวมันไม่ทำให้อ้วนฉะนั้นวัวมันต้องกินฟางด้วยก็คืออาหารหยาบ
ครับผม
เพราะเขาจะต้องไปปรับสมดุลในลำไส้ในกระเพาะอาหารในการย่อยของเขาเพราะเขามีสี่กระเพาะอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็ ผมเจอวัวที่ไปซื้อแล้วเราไม่เคยซื้อวัวเราพอเราไปซื้อปุ๊บเราเห็นเราก็ดูแค่ว่ามันอ้วนไหมมันตัวสูงไหมเช่นเราจะต้องดูว่าเนี่ยวัวนี้ต้องสูง140นะ
อ๋อประมาณนี้
เมเห็นถามแต่จริงๆแล้วอ่ะการให้ราคาวัวเราน่าจะถามน้ำหนักมากกว่าส่วนสูง
อืม
เพราะว่า
ราคาเนื้อ
มันคือเนื้อ
ครับผม
เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงยีราฟเราเลี้ยงวัวฉะนั้นวัวมันต้องเป็นวัวเนื้อมันต้องแบบ มันต้องน้ำหนัก
ครับผม
ฉะนั้นส่วนสูงอ่ะ มันถามเพื่อดูอาจจะดูว่า เขาจะโตได้ขนาดไหนโครงประมาณไหนมากกว่า
ครับ
ทีนี้ผมซื้อมาผมเจอวัวมดลูกทะลัก
โอ้
ทั้งที่บอกเริ่มต้นไปว่าผมอ่ะไม่เคยซื้อมาก่อนฉะนั้นผมก็ไม่เคยดูหรอกว่าอวัยวะเพศอ่ะมันจะโดนเย็บมาไหม
อืม
พอผมเอามาแล้วผมให้หมอมาดูอ่ะหมอที่อาสาที่แก มาผสมเทียมให้ก็บอกว่าวัวเนี่ย มดลูกทะลักมาก่อนนะเพราะมันมีรอยเย็บตรงอวัยวะเพศ
ครับผม
แล้วผมก็อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองแล้วมันก็มดลูกทะลัก คือมันมีรอยเย็บแบบใครคนที่เลี้ยงวัวมาก่อนใครๆก็รู้แต่ว่าผมไม่เคยเลี้ยงผมก็เลยไม่รู้ก็เลยพอมันมดลูกทะลักปุ๊บผมก็ให้หมออ่ะมาเย็บซึ่งแก
ครับ
เป็นปศุสัตว์ลำดวนแกชื่อพี่ดื้อแกมาเย็บให้
ครับผม
แกเย็บได้เนียนมากแกก็เย็บเข้าไปในจะบอกว่าข้างนอกมันคือ อวัยวะเพศวัวมันจะมีกลีบนอกที่เราเห็นแต่ว่าพี่ดื้อแกจะเย็บเหมือนแคมใน
ครับผม มีกลีบใน ครับผม
มัน พอทีนี้พอแกเย็บให้พอเวลาวันคลอด ผมก็ตื่นมาเราก็อยู่กับวัวเช้าเย็นเราก็เห็นว่า น้ำคร่ำแตกแล้วนะมีขาผมก็ไปตัดไหมแล้วก็ดึงลูกวัวออกมาแล้วมันก็คลอดเองได้แล้วก็ไม่ทะลักอีกผมก็คิดว่าโหแค่นี้เองผมเอาอยู่
อืม ครับผม อ๋อ
ผมคิดว่าผมเอาอยู่ แต่พอท้องที่สองท้องกับผมตัวที่สองมา มันก็ทะลักอีก ผมก็เย็บใหม่ผมคิดว่าเอาอยู่สุดท้าย มันเอาไม่อยู่เสร็จแล้วมันไปทะลักตอนก่อนคลอดประมาณวันหนึ่งพอมันทะลักเสร็จมันเหมือนมีถุงน้ำคร่ำ
อืม ครับผม
แตก แต่ว่าปากมดลูกน่าจะยังไม่เปิดผมก็เลยดึง ดึงกันกับพี่อีกคนหนึ่งพอดึงมาแล้วเหมือนปากมดลูกไม่เปิด ดึงมาแล้ว ปากมดลูกมันฉีกขาด
ครับผม
ทำให้มันเสียเลือด จนผมยัดไปหมดแล้วเสียเลือดเยอะ
เสียเลือดเยอะ
จน มันเสีย
ครับผมวัวเสียเลย
มันก็เลยเป็นการสูญเสียครั้งแรก
ตัวลูกนี่ตัวลูกเป็นไง
ครั้งเดียวตัวแม่ครับตัวลูกคลอดออกมา ตัวลูกดึงออกมา ตัวลูกวิ่งได้แล้ว
อืม
แล้วแม่ก็ยัดแล้วเย็บแล้วใส่น้ำเกลือฉีดยาแล้ว เขาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็เลยเสียชีวิตทำให้ผมก็ได้วิชาในการเลี้ยงลูกวัวตั้งแต่แรกเกิด
ครับผม
มาอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ที่พูดนี่คือประสบการณ์ ส่วนตัว
ส่วนตัว
ครับส่วนตัว
ผมอยากสอบถามว่าได้ศึกษาไหมครับตอนที่ก่อนจะมาเลี้ยงวัวเลย
ไม่ศึกษาครับ
ไม่ศึกษาเลย
คิดว่าแค่มีตังค์อ่ะ
<laughs> คิดว่าแค่มีตังค์
คิดว่าแค่มีตังค์เหมือนปกติ คือ แต่ก่อนเมื่อ6-7 ปีที่แล้วมันยังไม่มีมันก็มีคนให้ความรู้แหละ แต่มันไม่
ครับผม ไม่เยอะถึงทุกวันนี้
เยอะขนาดนี้แล้ว
ครับผม
ผมเป็นคนที่เหมือนน้ำเต็มแก้วมั้ง
น้ำเต็มแก้วครับผม
ผมไม่ค่อยเชื่อ ส่วนใหญ่
<laughs>
ที่ผ่านมาได้เพราะว่าเราเจอกับตัวเอง
ครับ
มาตลอดทำให้มันได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง
ครับผม
ซะส่วนใหญ่ครับ
อยากให้ฝากเป็นข้อคิดของคนเลี้ยงวัวมือใหม่นะครับผม พี่แกเคยล้มมาแล้วนะครับผม
มือใหม่ก็ อันดับแรกเหมือนที่ทุกคนพูดก็คือมันต้องมีแปลงหญ้า
ต้องมีแปลงหญ้าแน่นอน
จะเป็นหญ้าอะไรก็ช่างไม่จำเป็นต้องแพงโกล่าต้องหญ้าขนต้อง เนเปียแคะต้อง เนเปียหรืออะไรก็ช่าง คือขอแค่มีหญ้า
ครับ
จะเป็นหญ้า บ้านเราอ่ะ ไอ้หญ้าที่ตามคันนาที่เขาตัดอ่ะ
อืมครับผม
ทั้งที่แต่ก่อนบ้านเราก็ไม่ได้มีแพงโกล่าทำไมวัวแต่ก่อนมันอ้วนได้ฉะนั้นหญ้าอะไรก็ได้ให้อยู่ที่
ครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะอายุหญ้าที่มันเหมาะสมเพราะว่ามันจะมีช่วงอายุที่หญ้ามีโปรตีนเยอะ
ครับผม
ถ้าแก่ๆหน่อยโปรตีนมันจะลดลงแล้วก็อาจจะเคี้ยวยากฉะนั้นมีหญ้าก่อนอันดับแรกหญ้าอะไรก็ช่างที่มันเหมาะกับพื้นที่ที่เราปลูกที่เรามีเช่นเรามีที่ลุ่มเราอาจจะปลูกแพงโกล่า
อืม ครับ
เรามีที่ที่เป็นแอ่งหน่อยเราอาจจะปลูกหญ้าขนที่
ครับผม
ทนน้ำหน่อย ซึ่งเรามีพื้นที่น้อยเราก็ปลูกเนเปียซึ่งให้ผลผลิตต่อไร่เยอะ
ครับ
เรามีพื้นที่เยอะเราก็ปลูกแพงโกล่าหรือปลูกหญ้าอะไรก็ได้ที่มันง่ายต่อการจัดการได้ทุกหญ้าครับขอมีแปลงหญ้ามีฟางเผื่อประมาณนี้
ครับผมได้ยินว่าพี่พูดถึงเรื่องว่ามีเรื่องเล่าเรื่องหญ้าด้วยก็มีเรื่องเวลาเราตัดหญ้าเมื่อก่อนไม่เคยตัดหญ้าอะไรเลย
ใช่แต่ก่อนอะ
<laughs>
แต่ก่อนเหมือนเป็นคนขายของธรรมดาก็ขับรถไปขายของเย็นก็กลับบ้านจัดของนอน
ครับผม
พอเราเลี้ยงวัวแล้วเราต้องตัดหญ้า สิ่งที่เราเจอเราอ่านว่าหญ้าไหนดีเราก็ปลูกผมปลูก ลูซี่ กินนี่สีม่วง ปากช่องนรกจักรพรรดิหญ้าหวานอิสราเอล จนสุดท้ายผมมาปลูกแพงโกล่า
ครับ
แพงโกล่าจริงๆอ่ะมันเป็นหญ้าที่ดีมาก ดีมากแหละเพราะว่าเวลามันแก่มันก็ยังอ่อน
ครับผม
แถมตัดแล้วก็ไม่เน่ามันยังแห้งเอามากินได้แต่ว่าข้อเสียคือเวลาเราตัดไม่ทันแล้วมันทอยอด
อืม ครับผม
เยอะๆแล้วมันก็จะทับกันทำให้เวลาตัดแพงโกล่ามันจะพัน
ตัดยาก
มันเลยตัดยากผมก็เลย แต่แรกๆอ่ะผมไม่รู้ไงผมก็เลยเหมือนเราไปซื้อเขาเรียกอะไรอ่ะ
ซื้อใบ
ใบตัดหญ้าวงเดือนอ่ะที่มันมีเล็บอ่ะ
ครับผม ครับ
ผมใช้ 2-3 วันมันก็ไม่คมผม ตอนนั้นอ่ะผมซื้อทุก 2-3 วันอ่ะ <laughs> จนผมงงเอ๊ะมัน
มันเกิดจากอะไร
2-3 วันหมด100 กว่าบาท100 กว่าบาทแล้วมันซื้อไม่ไหวไง
ครับผม
เลี้ยงขนาดนี้แล้วลงทุนขนาดนี้เราจะได้อะไรสุดท้ายผมก็เลย คิดวิธีผมเห็นเขามีคนใช้ผมเลยไปมองเขาแล้วผมก็ได้วิธีขึ้นมาผม ก็พยายามไปซื้ออ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะวงเดือนตัวที่ถูกที่สุดนะตัวที่บางๆเลยยี่ห้อที่บางๆถูกๆพอตัดไม่คมเสร็จแล้วเราไปทุบเอาตัวที่เป็นกากเพชรอ่ะตัวที่มันเป็นเหล็กออกแล้วก็เอาใบ
ครับผม ไปทุบ ครับผม
ลูกหมูเราอ่ะ
เจีย
เจียใช้ใบเจียโดยมีตัวอย่างนะครับ
นี่ครับ
เนี่ยครับซึ่งใบเจียสิ่งที่ผมเลือกใบที่มันเบามันถูกว่ามันเบาพอมันเบาปุ๊บ
ครับ
พอมันเบาตรงใบเบารอบในการตัดอ่ะในการหมุนอ่ะจากแรงของเครื่องมันจะไวขึ้นพอไวขึ้นเหมือนรอบมันจัดขึ้นถ้าใบหนักรอบมันใบมันหนักทำให้รอบมันช้าลงทำให้พอรอบมันไวปุ๊บมันทำให้มันตัดง่ายแล้วก็ไม่ค่อยกระจาย
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นแต่ว่าเป็นเล็บอ่ะที่มันห่างกว่านี้หน่อยอ่ะ
ครับผม
มันก็จะกระจายแบบเนี้ยมันตอนเรารับมันอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ว่า มันจะคมมากเหมือนมันลื่นไหลมันสะดวกมันโฟลว์ครับเนี่ย
ครับอืม
อันนี้คือแล้วเราทำเองจากไม่เคยทำเลยอันนี้ก็เลยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้มา
โอเค ครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับ